จู่ๆได้ยินเสียงเหมือนคนแหวกหลังคามุงจากออกเป็นช่อง ครั้นแหงนหน้าขึ้นดูก็ตกใจแทบพลัดหล่นลงไปในหลุมส้วม เมื่อเห็นถนัดว่าเป็นหน้าในเครียดซึ่งตายไปหลายวันแล้ว ในเป๋อพนมมือแต้พูดกับผีปากคอสั่น
โอ้ยกลัวแล้วฮิ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะฮิ ฉันจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ฮิ
หน้าผีที่ชะโงกอยู่บนหลังคา ดูดุดันอำมหิตน่ากลัวที่สุด มันตวาดในเป๋อเสียงกร้าว คืนโน้น ดักตีหัวกูใช่หรือเปล่าฮิ กูมาเอาคืนแล้วฮิ เตรียมนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วให้ดีฮิ ในเป๋อหัวใจแทบหยุดทำงาน กลัวผีในเครียดยิ่งกว่าอะไรในโลก จนลืมว่ากำลังแก้ผ้านั่งยองๆขับถ่ายอยู่ รีบลุกพรวดพราดถอดกลอนประตูร้องเสียงหลง
โอ้ยช่วยด้วยฮิ